สวัสดีครับผมตุ้ยครับผมวันนี้ดีใจมากครับผมได้มาร่วมงานคอนเสิร์ต Power Team ครับกับจังหวัดนครปฐมอำเภอบางเลนนะครับผมนะฮะก็ดีใจมากครับวันนี้สนุกสนานกันแน่นอนนะฮะและผมนะฮะวันนี้ไม่ได้มาอย่างเดียวนะฮะนอกจากมาโชว์ตัวยังเอาเพลงดีๆนะครับอัลบั้มใหม่ OSC Original Sound ตุ้ยมาให้ดูกันได้ด้วย เพลงที่จะร้องนะครับเพราะมากมายครับได้พี่สแตมมาแต่งให้นะฮะเรื่องดีๆที่ยังไม่ได้ทำนะฮะเดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่าจะเพราะไพเราะแค่ไหนขึ้นไปดูนะครับ
จึงลุกขึ้นยืนประกาศว่ารักเธอ ให้ทุกคนได้ยินได้ฟังว่ารักเธอเพียงใด จะคอยตั้งนาฬิกา แล้วโทรปลุกตอนเช้าให้เธอชื่นใจ อยู่ทุกๆวัน จะมีของขวัญชิ้นใหญ่ ฝากให้เธอ แม้ไม่ใช่วันเทศกาลที่เขาให้กัน เธอทิ้งงานนั้นมากมายใช้เวลาที่หายไปกับเรื่องไม่สำคัญอยู่ข้างๆเธอ เป็นเรื่องดีๆที่ยังไม่เคยได้ทำจนวันนี้ มารู้สึกตัวก็ตอนนี้เมื่อเธอไม่เหลือใจ อยากจะทำสักครั้งมันก็ยังมากไปยิ่งทำยิ่งเลวร้ายลงทุกที มีเรื่องดีๆมากมายที่ไม่เคยทำเลยสักครั้ง ทั้งเธอทำในวันนั้นเธอคงรักฉันมากมายล่วงเลยมาถึงวันนี้ฉันคงลาเธอไม่ได้เรื่องดีๆที่ทำไว้และไม่สายไปคือต้องไปจากเธอ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ จับและคืนด้วยนะฮะจับและคืนด้วยนะฮะ <laughs> ด้านบนเดี๋ยวเจอกันด้านบนนะฮะ สวัสดีนะฮะ สวัสดีฮะ มีเรื่องดีๆที่ยังไม่เคยได้ทำ เมื่อรู้สึกตัวก็ตอนนี้เมื่อเธอไม่เหลือใจ อยากจะทำสักครั้งมันก็ยังมากไปยิ่งทำยิ่งเลวร้ายลงทุกที มีเรื่องดีๆมากมายที่ไม่เคยทำเลยสักครั้ง ทั้งเธอ ทำในวันนั้นเธอคงรักฉันมากมายล่วงเลยมาถึงวันนี้ฉันเข้าใกล้เธอไม่ได้เรื่องดีๆที่ทำไว้และไม่สายไปที่ต้องไปจากเธอ